สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ ไปดูสวนป้าแต๋นนะคะ ที่ตรงนู้นนะคะ FC ย่าก็ไม่ได้พามาตั้งนานเนาะ ค่ะ ก็พามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นภูหลวง ไปดูกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูหลวงแล้วก็ภูผาแอกนะคะ ภูผาแอกนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อ้าว หม่องนี้ได้สูบน้ำขึ้นมาเสิร์ฟ โอ้โห น้ำแห้ง อ้าว ตรงนี้สวนนาป้าบีทำสระ ตรงนี้ก็จะเป็นนา อ๋อ เอา ตายแล้ว โอ้ มาดูสวนป้าแต๋น ปีนี้นะคะ เปลี่ยนคนกรีดนะคะ ก็แม่บ้านหน่อยกรีดให้ ปีนี้แม่บ้านหน่อยกรีด ปีที่แล้วก็แม่บ้านหน่อยกรีดนะคะ กับแฟน เป็นหลานเขยย่า เมื่อก่อนก็จะเป็นน้องแมนกรีดนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นแม่บ้านหน่อยกรีดให้แหละ มาดูกันนะคะ สวนยางป้า เป็นยังไงบ้าง ป้าด เต็มกระโปะแล้วพี่น้อง เขาก็ทำอันนี้ไว้ให้ มีไม้แกะ ไม้อันนี้คือเป็นไม้ ไม้อันนี้อย่างดีนะคะ FC ไม้ที่คลุกกับถ้วย เวลาเราหยอดน้ำกรดก็เอาอันนี้คลุกนะคะ ดูป้าจะเอาเห็ดนะคะ เอาเชื้อเห็ดแล้วก็เอาต้นยางมาปลูกตรงนี้ ถ้าเอามาปลูกตรงนี้ก็ดีเนาะ ตรงที่ต้นยางมันไฟคอกตั้งแต่หลายปีแล้ว 2-3 ปีคืนหลังเนาะ ตรงนี้ก็ไฟไหม้สวนยางป้า ตรงนี้ถ้าเอาเห็ดนะคะ เห็ด ถ้าเอาต้นยางนะคะ แล้วก็เห็ดระโงกมาปลูกนี่ ได้เลยนะ ตรงนี้จะออกดีมาก เพราะดินมันสวย ไม่มีดินมันดีค่ะ ดินกกอก ดินดี เราพา FC ไปดูหน่อไม้นะคะ ริมสวนป้า ถ้าปลูกไม้ยางใส่ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาลง เหมือนที่บ้านแม่คำน้อย ได้การเลยแล้วนี่ ออกเป็นออกเลยนี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าดินดีมากนะคะ ไปเลาะดูหน่อไม้ เขาทำอะไรกันเนี่ย เขาวางเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายทำอะไร ไม่เอาท่อใส่แบบนี้ ดูหน่อไม้ไร่ มันคืออะไร เอาอันนี้มาวางไว้ นี่ อ้าว ตรงนี้ด้วยนี่ เป็นแนวเลย เดี๋ยวไปถามแม่บ้านหน่อยมันคืออะไร เอามาวางไว้ตรงนี้ เป็นรูรู ดูหน่อไม้ไร่นะ มีคนมาหาแล้ว มาส่องดู ฝังไปถึงนู่น ฝังไปถึงนู่นเลย FC เนี่ย มันเป็นความหมายอะไร นี่ต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของป้าเหมือนกัน ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้น สวนป้า ให้แม่บ้านหน่อยดูแล แล้วก็แบ่งกันนะคะ เหลือจากการซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็ได้ค่าน้ำค่าไฟที่สี่กอค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ